10 อันดับทหารเรือที่กากที่สุดจะมีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Shinobi Rising ในเรื่องวันพีชเราก็จะได้เห็นพวกทหารเรือเก่งๆระดับนายพลกันซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วในเรื่องนี้ทหารเรือส่วนใหญ่ที่เราจะได้เห็น ก็จะมีแต่พวกลูกกระจอกไม่มีฝีมือกันเยอะมากๆ ยิ่งได้เผชิญหน้ากับกลุ่มหมวกฟาง ฝีมือของพวกเขา มันก็ยากที่จะเฉิดฉายครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยได้รวบรวมพวกตัวละครทหารเรือที่มีชื่อเสียงที่เคยปรากฏตัวออกมาในการ์ตูนเรื่องวันพีชแบบฉบับคานอน แต่ทว่าดันมีฝีมือในการต่อสู้อ่อนแอที่สุดเป็นอันดับต้นๆ ในเรื่อง 10 คนมารวมเอาไว้ในคลิปนี้แล้วครับ บางตัวละครเนี่ยก็ไม่เคยชนะในการต่อสู้ใครเลยสักครั้ง และบางตัวเนี่ยก็ปรากฏตัวออกมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ก็โดนซัดจนหมดสภาพไปแล้วครับ จะมีตัวละครไหนกันบ้าง มีตัวละครที่เพื่อนๆคิดถึงกันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกกับอันดับที่ 10 สโมเกอร์ พลเรือโทผู้ยึดมั่นในความยุติธรรมของตนเอง ครอบครองพลังพิเศษจากผลโมคุโมคุ หรือผลควัน ผลปีศาจสายโรเกีย ที่จะทำให้เขาสามารถเปลี่ยนร่างและควบคุมควันได้ คือจริงๆแล้วสโมเกอร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ การปรากฏตัวครั้งแรกของเขาก็เกือบที่จะเอาลูฟี่ลงได้เลยนะ แต่ก็ดันถูกดราก้อนเข้ามาขัดขวางซะก่อน ซึ่งตัวของลูฟี่และสโมเกอร์ก็ได้มีโอกาสเจอกันหลายครั้งครับ ในมหาสงครามมารินฟอร์ด ลูฟี่ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับสโมเกอร์แบบหมดรูปอยู่เลย แต่ก็ต้องมาพ่ายแพ้แบบยับเยินให้กับ Boa Hancock จนกระบองจิตเตอาวุธข้างกายสุดที่รักของเขาต้องพังแบบหักครึ่งกันเลยทีเดียวครับ จนกระทั่งเวลาได้ร่วงเลยผ่านไปถึง 2 ปี หลังจากที่โลกได้รู้จักกับฮาคิ ที่จะทำให้พวกเขาสามารถต่อกรกับผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจสายโรเกียได้แบบสูสีมากขึ้น และนี่มันก็จะเป็นจุดจบความแข็งแกร่งของสโมเกอร์ครับ ที่เขาเข้าไปต่อสู้กับใครก็จะแพ้หมด ไม่ว่าจะเป็นลอ เวอร์โก โดฟลามิงโก เอาจริงๆถ้าเราสังเกตดีๆแล้วศัตรูที่สโมเกอร์พ่ายแพ้ให้นั้น ก็จะเป็นพวกตัวละครที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าตัวของเขาทุกคนเลย โดยเฉพาะเหล่าเจ็ดเทพโจรสลัดครับ ความพ่ายแพ้ของเขา มันก็เลยดูสมเหตุสมผลมากๆ อันดับที่ 9 นาวาเอกชาลิงเกิล ตัวละครที่ปรากฏออกมาในช่วงท้ายของวันพีชภาค Enies Lobby ครับ เขาออกมาโชว์พลังพิเศษจากผลชาริชาริ หรือผลกงล้อ ที่จะสามารถเปลี่ยนร่างกายของเขาให้กลายเป็นล้อหมุนด้วยความเร็วสูง เป็นฉากที่ในอนิเมะเราจะไม่ได้เห็นกันนะครับ แต่ในมังงะเราจะได้เห็นกันเพียงแค่ช่องเดียวเท่านั้นครับ เป็นฉากที่เขาจะเข้ามาประทะกับตัวของ Franky แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไร Franky ได้เลยแม้แต่น้อยครับ แล้วฉากมันก็ถูกตัดไปเลย เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆที่เราจะไม่ได้เห็นตัวละครตัวนี้แสดงฝีมือครับ อันดับที่ 8 นาวาเอกแวริกูดชายที่มีพลังพิเศษจากผลเบริเบริหรือผลเบรี่ที่ทำให้เขาสามารถแยกชิ้นส่วนร่างกายของตนเองออกมากลายเป็นรูปกลมๆนับไม่ถ้วนคล้ายๆกับผลของเบอร์รี่เพื่อเป็นการหลบหลีกหรือโจมตีศัตรูสร้างความสับสนให้กับเป้าหมายได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับก่อนที่จะถูกตัวของ Franky คว้าหัวมับเข้าให้และส่งหัวของเขาเข้าไปกระแทกกับท้องเรือเข้าอย่างจังจนหมดสภาพปิดฉากการต่อสู้ไปอย่างรวดเร็วแล้วเราก็จะไม่ได้เห็นตัวของแวรี่กูดปรากฏตัวออกมาในเรื่องวันพีชอีกเลยครับ อันดับที่ 7 นาวาโทฮิบารินอกจากที่เธอจะติดยศนาวาโทแล้วเธอยังเป็นหนึ่งในสมาชิกหญิงของหน่วยสวอตผู้เปิดตัวอาวุธสุดพิสดารกระสุนดอกไม้สิ่งประดิษฐ์ของด็อกเตอร์เวกาพังได้อย่างเฉิดฉายการที่ผมหยิบเธอมาอยู่ในอันดับที่ 6 เป็นอันดับที่สูงขนาดนี้ก็เพราะอาวุธที่เธอใช้มันได้เปรียบตัวละครในอันดับถัดไปแบบสุดๆเลยนี่แหละครับแต่ถึงความแม่นยำของเธอมันจะสุดยอดจนเกือบจะสามารถพา Coby หนีรอดออกมาจากเกาะฮาจิโนสึได้อย่างปลอดภัยแล้วแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ความหนักแน่นและการตัดสินใจอะไรบางอย่างของเธอมันยังไม่เฉียบคมพอจนทำให้พลาดท่าโดนอดีตพลเรือเอกอย่างคุซันเล่นงานจนกลายเป็นน้ำแข็งแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่าหัวใจของเธอมันยิ่งใหญ่มากๆถึงจะไม่มีฝีมือและด้อยประสบการณ์แต่ก็ยังกล้าที่จะมาช่วยเหลือ Coby ถึงฐานทัพของโจรสลัดการที่ตัวของฮิบาริจะมีฝีมือที่เก่งกาจและเฉียบคมขึ้นได้นั้นเราก็คงต้องรอให้เธอเติบโตขึ้นกว่านี้แล้วล่ะครับ อันดับที่ 6 นาวาโทเฮลเมโปเฮลเมโปเป็นเพื่อนสนิทของนาวาเอก Coby เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ดาบกรูกรีดาบคู่ที่เป็นอาวุธถ้าเราได้เห็นการต่อสู้กับโซโลที่ Enies Lobby เราก็จะได้เห็นว่าความเร็วของเขาไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับแต่นั่นมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาก้าวไปเป็นทหารเรือระดับแนวหน้าได้โดยเฉพาะความเป็นผู้นำของเขาที่มีต่ำมากๆแต่มันก็ยังดีครับที่เขาเป็นคนที่มีความคิดสามารถพัฒนาตัวเองได้แบบก้าวกระโดดทั้งในด้านฝีมือการต่อสู้และทางด้านคุณธรรมจริยธรรมครับจนกลายมาเป็นตัวละครเอกที่แฟนๆวันพีซต่างก็เอาใจช่วย อันดับที่ 5 นาวาเอกราเทลส์ชายคนนี้ปรากฏตัวออกมาในวันพีชมังงะตอนที่ 1073 บนเกาะสฟิงค์หนึ่งในอาณาเขตของอดีตสี่จักรพรรดิอย่างหนวดขาวและได้ทำการรีดไถบังคับให้ชาวบ้านส่งสมบัติที่หนวดขาวทิ้งเอาไว้จนถึงขั้นใช้ปืนไรเฟิลเล็งไปที่ชาวบ้านตาดำๆข่มขู่กันเลยทีเดียวครับแต่ก็อาจจะเป็นโชคดีก็ได้ครับที่ณเวลานั้นเอ็ดเวิร์ดวีวิลก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและซัดไปที่ราเทลจนกระเด็นไปติดกับภูเขาหินและน็อกคาที่เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นคนที่นิสัยเลวทรามแล้วยังมีฝีมือที่กากสุดๆอีกด้วยไม่รู้ว่าต้องประจบประแจงนายพลอีท่าไหนถึงสามารถไต่เต้าขึ้นมาอยู่ในยศนาวาเอกได้เหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห อันดับที่ 4 นาวาโทจังโก อดีตโจรสลัดนักสะกดจิตประจำกลุ่มโจรสลัดแมวดำที่กลับใจมาเป็นทหารเรือ อาวุธของหมอนี่มันก็จะเป็นกงจักรที่นอกจากจะเป็นอาวุธเขวี้ยงใส่ศัตรูแล้ว มันยังใช้สะกดจิตเป้าหมายได้อีกด้วย แต่ทุกครั้งที่หมอนี่ใช้สะกดจิตเมื่อไหร่ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แย่ๆขึ้นกับตัวเองทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสะกดจิตตัวเองให้หลับ หรือทำให้เรือของทหารฝ่ายตัวเองระเบิด ในการ์ตูนเราก็จะได้เห็นว่าเขาเนี่ยเดินไล่สังหารกลุ่มของอูซบในการต่อสู้ที่หมู่บ้านไซรับ แต่ก็ถูกตัวละครที่อ่อนที่สุดในกลุ่มหมวกฟางอย่างอูซบเอาชนะไปจนได้ครับเรียกได้ว่าใต้คนกากก็ยังมีคนกากอีกหนึ่งคนยังไงเล่า อันดับที่ 3 นาวาโทฟูบอดี้ เขาคือหนึ่งในตัวละครที่ปรากฏตัวออกมาเป็นตัวแรกๆในเรื่องวันพีช ลักษณะในการต่อสู้ของเขาก็จะเป็นการใช้หมัดที่เสริมด้วยน็อตฝังอยู่ในกำปั้นที่มันก็จะช่วยเสริมความแรงให้กับการโจมตีของเขา เหมือนกับที่เราจะได้เห็นในฉากที่ฟูบอดี้ทุบโต๊ะอาหารในภัตตาคารบาราติเอจนแหลกเป็น2ซี่ครับ แต่เราก็ยังไม่ทันได้เห็นเขาทำร้ายใคร เมื่อตัดภาพมาอีกที เขาก็เสียท่าให้กับ Sanji ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันนายฟูบอดี้ปฏิบัติหน้าที่เป็นลูกน้องภายใต้บังคับบัญชาของพลเรือตรีฮินะร่วมกับจังโก้ และไม่ได้มีผลงานที่โดดเด่นอะไรเลยครับ <laughs> อันดับที่ 2 อดีตนาวาเอกมอร์แกน ผู้ที่มีฉายาว่ามือขวาน ถูกปลดจากตำแหน่งหลังถูกจับได้ว่าใช้อำนาจทางการทหารโดยไม่ชอบในการ์ตูนวันพีชช่วงแรกๆเลยครับ เขาเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายกว่าคนปกติทั่วไปอยู่เล็กน้อยครับ ในการต่อสู้กับลูฟี่และโซโล มันก็เลยไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรมากนัก ที่พวกเขาจะสามารถเอาชนะมอร์แกนไปได้ การที่มอร์แกนสามารถไต่เต้าขึ้นมาถึงยศนาวาเอกได้แบบนี้ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันมาจากฝีมือของกลุ่มโจรสลัดแมวดำนี่แหละครับ ที่ได้วางแผนเรื่องราวทุกอย่างจนลงล็อก แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ครับ กับนาวาเอกเนซูมิ ทหารจอมคอร์รัปชัน รับเงินใต้โต๊ะจาก Arlong โจรสลัดขาหดที่ปกครองหมู่บ้านโกโคยาชิ ถ้าพูดถึงเรื่องความขี้โกงแล้วหมอนี่ยืนหนึ่งเลยล่ะครับ เขาให้มาปกป้องความสงบสุข แต่ดันรับสินบนจากโจรสลัดแล้วเพิกเฉยซะงั้น ทางด้านฝีมือการต่อสู้ก็เรียกได้ว่าตรงกันข้ามกับความขี้โกงเลยล่ะครับ แล้วเราก็จะไม่ได้เห็นการต่อสู้ของเขาเลยแม้แต่ฉากเดียว แค่โซโลคนเดียวก็สามารถกระทืบหน่วยของเนซูมิทั้งหมดได้ด้วยมือเปล่า แบบไม่ต้องเอาจริงเลยแม้แต่นิดเดียวครับ เป็นการตอกย้ำความกระจอกของหมอนี่ได้แบบสุดๆ และนี่ก็คือ 10 อันดับทหารเรือสุดกาก เป็น 10 ตัวละครทหารเรือที่อ่อนแอที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถคิดออกณเวลานี้ครับ หรือเพื่อนๆมีตัวละครตัวไหนที่รู้สึกว่ามันช่างกระจอกซะเหลือเกิน ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ บางทีผมอาจจะมีตัวละครที่คิดไม่ถึงไปบ้าง ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครทหารเรือที่คิดว่ากาก คิดว่าอ่อนแอ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ มันจะเป็นประโยชน์มากๆเลย หรือเพื่อนๆอยากจะดูคอนเทนต์แบบไหน ก็สามารถลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้ามันน่าสนใจ และผมยังไม่เคยทำมาก่อน ผมก็จะหยิบมาทำให้ได้ดูกันแน่ๆครับ ยังไงก็ช่วยเติมพลังให้ผมด้วยการกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมสามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปในทุกสัปดาห์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ